สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับพฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับฮานอยพิเศษนะครับก็ไม่มาก็มาเข้าอยู่ที่ฮานอยปกตินะครับเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่แปดวิ่งแปดรูดแปดนะครับเจาะไม่มานะครับวันนี้ผลก็คือหนึ่ง สาม สี่กับแปด แปดนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ก็มาเข้าแค่วิ่งเก้านะครับท่านผู้ชม วันนี้ไม่ปังนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับเด่นเก้ารองศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด เจ็ด ศูนย์เก้า แล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ แปด หนึ่ง ห้านะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับเด่นศูนย์รองเก้านะครับ ตัวเจาะจับคู่นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด แปดหนึ่ง แปดห้า แล้วก็หนึ่งห้านะครับ เลขสามตัวนะครับ แปด ศูนย์เก้า แปดเก้าห้า แปดหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะครับ ส่วนแนวทางของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี แอดก็จะให้เลขเด่นในตารางก็จะมี เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับ เด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับ เด่นศูนย์รองเจ็ด ตัวเจาะนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หกกับเก้านะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด แอดก็จะกลับหัวให้นะครับเจ็ดเก้า แล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่ หนึ่งสองนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะครับ แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ